สวัสดีครับผมช่างนุนะครับจากร้าน เอ็ม แอนด์ เอ็น Camera นะครับวันนี้ เราจะมา รีวิวนะครับ จอ Android ของ Monotek นะฮะ ติดกับรถ Honda Civic นะครับ Civic ปี สองพันสิบ นะครับ ตัวนี้เป็นจอ Android รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม เป็นจอ Android สิบ นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะ อ่า ปุ๊บอยู่ไหนวะ อ่า เป็น Android สิบ นะครับ ตัวนี้เป็น แรม สอง รอม สิบหก นะครับผม แรม สอง นะครับ รอม สิบหก กิกนะครับ เป็นหน้าจอขนาด สิบ นิ้วนะครับผม ดูความลื่นไหลนะครับ อันนี้ผม drop แสงจนสุดแล้วนะครับคือปกติแสงมันจะสว่างกว่านี้นะครับ อ่าอันนี้ผม drop ลงไปจนสุดแล้วไม่งั้นวิดีโอผมจะขาว นะครับในความลื่นไหลมากเลยนะครับผม รองรับ แอปพลิเคชันจาก Google Play Store นะครับ หรือแอปจากด้านนอกนะฮะอันนี้คือแอปจากด้านนอกนะครับผม จอ Android ตรงรุ่นสวยงามครับ เรียบเนียนทุกจุดนะครับผม อ่า นี่นะครับ โอเค รองรับแอปพลิเคชัน หลักๆพื้นฐานก็ จะมีมาในเครื่องประมาณนี้เนาะ รองรับบลูทูธนะครับผม สามารถรับสัญญาณ Wi-Fi ได้นะครับ ยู เอส บี มีสองพอร์ตนะครับ อ่าทีนี้เราจะมาดูภาพนะครับผมตัวนี้เป็น YouTube Van ครับ YouTube ที่ไม่มีโฆษณานะครับผม โอเค close นะครับ เดี๋ยวหาเพลงก่อนอ่า จะต้องเปิดเป็นเพลงแดนเนาะถึงจะไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ อ่าเดี๋ยวผมพิมพ์ก่อนนะครับ อืมโอเค หาเพลงที่มันวิบวับวิบวับหน่อยนะฮะ ไหนวะวิบวับวิบวับหน่อย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้ เอาอันนี้อ่า โอเคครับ ความละเอียดเราสามารถปรับเต็มจอได้เนาะแล้วก็ความละเอียดนะครับ ปรับได้สูงสุดที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบ พี หกสิบ frame rate นะครับผม หกสิบ frame rate ก็เป็น เอช ดี แล้วนะครับ สามารถใช้ control พวงมาลัยได้ปกตินะครับ อ่าเนาะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ โอเคนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ลูกคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ อยากติดหน้าจอ Android แบบนี้บ้างนะครับ ทักเข้าไปใน inbox เพจเลยก็ได้ หรือโทรมาหาที่ช่างเลย โดยตรงเลยก็ได้นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม สวัสดีครับ